สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดนครพนมขอนำเสนอรายการเช้านี้ที่นครพนมรับฟังได้ทางวิทยุสวทนครพนม FM เก้าสิบจุดสองห้า MHz และเครือข่ายหอกระจายข่าวนครพนมค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังต้อนรับเข้าสู่รายการเช้านี้ที่นครพนมประจำเช้าวันอาทิตย์ที่เจ็ดเดือนเมษายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ อยู่กับปอนภาวินีเทพคำรามนะคะช่วงเวลาเดิมหลังรายการธรรมะรับอรุณค่ะคุณผู้ฟังคะวันนี้มีสาระน่ารู้เกี่ยวกับเรื่องของโรคแอนแทรกมาฝากกันนะคะ ซึ่งโรคแอนแทรกนี้ค่ะมีรายงานการระบาดในสปป.ลาวจากการกินเนื้อโคกระบือดิบนะคะซึ่งทางสปป.ลาวนั้นได้เตือนประชาชนงดกินเนื้อควายเนื้อวัวดิบค่ะหลังจากพบว่ามีประชาชนป่วยด้วยโรคแอนแทรกซึ่งรายงานบอกว่ามีผู้ที่ติดโรคนี้จากสัตว์แล้วสามคนนะคะแล้วก็มีหนึ่งคนที่อาการสาหัสอยู่ในพื้นที่เมืองสุขุมาแขวงจำปาสักนะคะทางสปป.ลาวก็เลยเตือนนะคะประชาชนนั้นห้ามขายสัตว์ห้ามเคลื่อนย้ายสัตว์เข้าออกเมืองโดยเด็ดขาดแล้วก็ห้ามโรงฆ่าสัตว์และโรงฆ่าสัตว์ย่อยภายในเมืองทำการฆ่าสัตว์ทั้งวัวควายนะคะแล้วก็ห้ามกินเนื้อสัตว์ที่ตายโดยไม่ทราบสาเหตุ และให้เจ้าของสัตว์นั้นใส่ใจกักขังสัตว์เลี้ยงของตนเพื่อติดตามอาการให้ผู้ที่มีสัตว์เลี้ยงได้ติดตามเฝ้าระวังโรคอย่างใกล้ชิดข้อมูลนี้เมื่อวันที่เจ็ดมีนาคมที่ผ่านมานะคะ ทีนี้เรามาดูกันว่าข้อควรรู้เกี่ยวกับโรคแอนแทรกมีอะไรบ้างนะคะสำหรับโรคแอนแทรกนี้สามารถติดต่อจากสัตว์สู่คนได้ค่ะเกิดจากเชื้อแบคทีเรียที่มีชื่อว่า Bacillus anthracis นะคะพบมากในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมโดยเฉพาะสัตว์ที่เคี้ยวเอื้องกินหญ้าอย่างเช่นวัวควายเนี่ยแหละค่ะการติดต่อของโรคนะคะติดเชื้อในสัตว์จากการที่สัตว์นั้นกินอาหารและน้ำเชื้อเข้าทางบาดแผลของสัตว์ค่ะ ส่วนการติดเชื้อในคนนะคะก็ติดได้ด้วยการสัมผัสผิวหนังของสัตว์ที่ป่วยหรือว่าการที่เรากินเนื้อดิบหรือแม้แต่การหายใจรับเชื้อเข้าสู่ร่างกายก็สามารถติดต่อได้นะคะส่วนการเฝ้าระวังป้องกันโรคในช่วงนี้งดการเคลื่อนย้ายสัตว์แยกสัตว์ป่วยออกจากฝูงค่ะเน้นการทำลายซากสัตว์ทำลายสปอร์เชื้อและไม่นำมากินนะคะฉีดวัคซีนให้ครอบคลุมครบถ้วนในสัตว์และเฝ้าระวังผู้เดินทางในพื้นที่ชายแดนหากมีอาการให้เข้ารับการรักษาและแจ้งประวัติเสี่ยงค่ะข้อมูลที่นำมาเล่านี้นะคะเป็นข้อมูลจากกรมควบคุมโรคถ้าหากคุณผู้ฟังมีความตระหนกหรือว่ากังวลนะคะอยากจะได้รับทราบข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถโทรไปที่สายด่วน หนึ่งสี่สี่สอง กันได้ค่ะ ทีนี้มาดูที่คำถามคำตอบที่มักพบบ่อยนะคะ เกี่ยวกับโรคแอนแทรก เพราะว่าพี่น้องประชาชนหลายคนก็อาจจะมีความกังวลและยังไม่เข้าใจนะคะ สถานการณ์ของโรคแอนแทรกในประเทศไทยและในประเทศเพื่อนบ้านนั้นเป็นอย่างไรนะคะ สำหรับประเทศไทยของเรานั้นไม่มีรายงานการเกิดโรคแอนแทรกภายในประเทศค่ะ มีรายงานครั้งล่าสุดที่จังหวัดพิจิตรในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ซึ่งมีรายงานว่าคนและแพะป่วย และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ตรวจพบเชื้อในซากแพะที่นำเข้ามาจากประเทศเมียนมา ที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากค่ะ แต่ก็ไม่พบการระบาดของโรคแอนแทรกในคนและสัตว์ภายในประเทศแต่อย่างใด ส่วนในสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวนะคะ ข้อมูลล่าสุดก็คือมีผู้ป่วยโรคนี้ สาม ราย และมีสัตว์ที่ตายรวมกันทั้งหมด ห้าสิบสี่ ตัวค่ะ สถานการณ์ปัจจุบันนั้นยังไม่พบสัตว์ป่วยตายเพิ่มเติมนะคะ อาการของโรคแอนแทรกเป็นอย่างไร สำหรับอาการในสัตว์ค่ะ ในสัตว์เคี้ยวเอื้องนะคะ มักจะแสดงอาการและตายเฉียบพลัน มีไข้สูงไม่กินหญ้า แต่ยืนเคี้ยวเอื้อง มีน้ำลายปนเลือด หายใจลำบาก ยืนโซเซ กล้ามเนื้อกระตุก บางครั้งพบการบวมน้ำของชั้นใต้ผิวหนัง พบเลือดไหลออกทางจมูกปาก และรูทวาร อวัยวะเพศค่ะ เลือดมีลักษณะเป็นสีดำไม่แข็งตัว กลิ่นเหม็นคาว ซากสัตว์จะนิ่มและเน่าอืดเร็ว ส่วนอาการในคนนะคะ มีสามลักษณะที่พบได้ตามวิธีการติดต่อของโรค อาการทางผิวหนังก็คือ เริ่มแรกจะเป็นรอยนูนแดง เมื่อแตกก็จะกลายเป็นแผลปกคลุมด้วยเนื้อตายสีดำ ขอบแผลจะนูนเป็นวงโดยรอบ ส่วนอาการทางระบบทางเดินอาหารนะคะ จะเกิดแผลหลุมในทางเดินอาหารมีเลือดออก เยื่อเมือกทางเดินอาหารลอกหลุด มีไข้ท้องเสียถ่ายเหลวปนเลือดเก่า อาเจียนปวดท้องมาก ท้องอืดและมีท้องมาร สุดท้ายก็จะช็อกแล้วเสียชีวิตค่ะ ส่วนอาการทางเดินหายใจคล้ายเป็นหวัด มีไข้ตัวสั่น เจ็บหน้าอก หายใจลำบาก มักเสียชีวิตภายใน หนึ่งถึงสอง วันนะคะ ถ้าหากพบสัตว์แสดงอาการป่วยหรือตายผิดปกติโดยไม่ทราบสาเหตุ หรือสงสัยโรคแอนแทรกต้องทำอย่างไรและแจ้งที่ไหน คำถามนี้ก็เป็นคำถามที่พบบ่อยนะคะ คำตอบก็คือ ห้ามเปิดผ่าซาก ห้ามเคลื่อนย้ายซาก หรือชำแหละเพื่อบริโภค ให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ปศุสัตว์ อาสาปศุสัตว์ กำนันผู้ใหญ่บ้าน หรือเจ้าหน้าที่อบต.เทศบาลในพื้นที่ หรือแจ้งผ่านแอปพลิเคชัน ดี แอล ดี สี่จุดศูนย์ หรือว่าจะโทรสายด่วน ศูนย์ หก สาม สอง สอง ห้า หก แปด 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 เพื่อให้การช่วยเหลือเกษตรกรได้อย่างทันท่วงทีค่ะ การป้องกันตนเองจากโรคแอนแทรกนะคะ หากพี่น้องเกษตรกรนำสัตว์มาเลี้ยงใหม่ ควรเป็นสัตว์ที่ทราบแหล่งที่มา กักสัตว์เพื่อเฝ้าดูอาการอย่างน้อย สิบสี่ วันก่อนนำสัตว์เข้ารวมฝูงค่ะ ไม่อนุญาตให้บุคคลภายนอกเข้ามาในฟาร์ม โดยเฉพาะพ่อค้ารับซื้อวัวควาย หากจำเป็นก็ต้องเปลี่ยนรองเท้าซึ่งผ่านการฆ่าเชื้อทุกครั้งก่อนเข้าฟาร์ม หรือสถานที่เลี้ยงสัตว์ ไม่อนุญาตให้พาหนะทุกชนิดจากภายนอกเข้ามาในฟาร์มนะคะ โดยเฉพาะรถขนส่งสัตว์ ถ้าหากในกรณีที่จำเป็นก็ต้องทำการพ่นยาฆ่าเชื้อก่อน และสุดท้ายก็คือไม่นำเนื้อสัตว์หรือซากสัตว์ที่ไม่ทราบแหล่งที่มา หรือสัตว์ที่ตายโดยไม่ทราบสาเหตุมาชำแหละ หรือว่ากินภายในสถานที่เลี้ยงสัตว์ค่ะ ส่วนเรื่องของวัคซีนป้องกันโรคแอนแทรกนะคะ วัคซีนป้องกันโรคแอนแทรกในวัวควายแพะแกะใช้ฉีดในกรณีที่ควบคุมโรคค่ะ หรือว่าพื้นที่ที่เคยเกิดโรค ในระยะเวลา ห้า ปีภายหลังจากการเกิดโรคเท่านั้นนะคะ ซึ่งการฉีดจะฉีดโดยเจ้าหน้าที่ หรืออยู่ภายใต้การควบคุมของเจ้าหน้าที่กรมปศุสัตว์ เนื่องจากเป็นวัคซีนเชื้อเป็น และเชื้อมีโอกาสติดต่อสู่คนได้ทางผิวหนังที่มีบาดแผล และการกินได้ค่ะ และคำถามข้อสุดท้าย กรมปศุสัตว์มีการเตรียมความพร้อมเรื่องวัคซีนป้องกันโรคแอนแทรกอย่างไร กรมปศุสัตว์ได้มีการสำรองวัคซีนในกรณีเกิดโรคฉุกเฉิน ที่เป็นวัคซีนที่ผลิตโดยสำนักเทคโนโลยีชีวพันธุ์สัตว์กรมปศุสัตว์ ซึ่งมีประสิทธิภาพความปลอดภัยและไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ สุดท้ายนะคะ เน้นย้ำว่าโรคแอนแทรกนี้ยังไม่ได้ระบาดในประเทศไทย แต่ข้อควรระวังเหล่านี้ก็อยากจะให้คุณผู้ฟังทุกท่านได้รับทราบไว้ แล้วก็ช่วยกันป้องกันนะคะ ถ้าหากว่ามีข้อสงสัยเพิ่มเติม สามารถสอบถามได้ที่สายด่วนกรมควบคุมโรค หนึ่งสี่สองสอง ค่ะ สำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการเช้านี้ที่นครพนม ขอบคุณทุกท่าน สวัสดีค่ะ